ไม่พูดเรื่องนี้คงไม่ได้ ทั้งที่เป็นเรื่องที่ไม่น่าพูดเลย น่าเบื่อหน่าย ถ้าผมตั้งหัวเรื่องว่าเลือกตั้งสหรัฐมันเป็นปาหี่ประชาธิปไตยของฝรั่งและของอเมริกา ก็คงจะไม่ผิดไปแล้วมั้ง ตอนนี้การต่อสู้ระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์แล้วนางกมลาแฮร์ริสกำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว คือ ทั้งหมดก็มีจุดขายที่พยายามจะขาย ทั่วโลกกำลังจับตาดูอยู่มาก เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงผู้นำของประเทศประเทศหนึ่ง โดยเฉพาะยิ่งอเมริกานั้นสำคัญที่สุดจะส่งผลต่อโลกทั้งใบได้ จริงๆแล้วเนี่ยในข้อเท็จจริงท่านผู้ชมครับ เชื่อผมเลย จะเป็นทรัมป์มาหรือแฮร์ริสมา นโยบายของอเมริกาไม่เปลี่ยน แต่ว่าความขัดแย้งในสังคมอเมริกาเองนั้นจะรุนแรงมากขึ้น ในความเป็นจริงในขณะนี้อิทธิพลของสหรัฐลดลงอย่างมาก และโอกาสที่ไม่ได้เป็นเจ้าโลกต่อไปเหมือนเดิมนั้นก็สูงมาก แม้กระทั่งโพลก็เชื่อใจไม่ได้ตอนนี้ ถ้าเป็น CNN โพลต้องเข้าข้างแฮร์ริสถ้าเป็นโพลอื่นอย่างเช่น Fox Poll เนี่ยก็เข้าข้างทรัมป์แต่ว่าคะแนนสูสีมาก อาจจะซ้ำรอยการเลือกตั้ง 8 ปีที่แล้ว ที่นางฮิลลารีคลินตันได้คะแนนประชาชนหรือเรียก Popular Vote มากกว่านายทรัมป์เกือบ2ล้าน9แสนเสียง แต่นายทรัมป์กลับได้เป็นประธานาธิบดี เพราะระบบเลือกตั้งของอเมริกานั้นมี 2 ระบบไปด้วยกัน ระบบแรกคือเลือกจากประชาชนก่อนแล้วอันที่ 2 เลือกตั้งแบบคณะผู้เลือกตั้ง ที่เขาเรียก electoral vote คือพูดง่ายให้ผู้ชนะในแต่รัฐได้เสียงคณะผู้เลือกตั้งไปทั้งหมด ก็คือว่า winner takes all เพราะฉะนั้นถ้าคุณอาจจะชนะในการเลือกตั้ง popular vote เหมือนฮิลลารีคลินตันชนะไป2ล้าน9แสนเสียง แต่พอถึง electoral vote ทรัมป์กลับชนะ ระบบนี้มันตั้งมานานแล้ว มันสะท้อนความต้นแบบประชาธิปไตยว่ามันแย่มาก คนที่ได้รับเลือกตั้งจากเสียงประชาชนมากที่สุดกลับไม่ได้เป็นประธานาธิบดี แต่ที่แน่ๆท่านผู้ชมครับ มีความเป็นไปได้สูงมากที่แต่ละฝ่ายจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง จนอาจจะนำไปสู่สงครามรุนแรง เหมือนกับการเลือกตั้ง 4 ปีก่อน ที่นายทรัมป์ปลุกระดมผู้สนับสนุนบุกเข้ายังอาคารรัฐสภาหลังรู้ว่าตัวเองพ่ายแพ้ หรือว่าการลอบสังหารนายทรัมป์ถึง2ครั้ง2คราท่านผู้ชมรู้ไหมเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในประวัติศาสตร์อเมริกา ถ้านายทรัมป์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดี หรือถ้าได้เอางี้ ถ้านายทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดี ก็ถึงยุคที่จะต้องมีการชำระความแค้น กลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังการลอบสังหารเขาอย่างแน่นอน แน่นอนครับ CIA มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างที่สุด นายทรัมป์ FBI ก็ส่วนเกี่ยวข้อง นายทรัมป์ต้องล้างแค้นแน่นอน ตอนนี้นายทรัมป์ใจเย็นๆ รอจนกระทั่งตัวเองได้เป็นตำแหน่งประธานาธิบดี ก็คงจะมีคนถูกเชือดอีกเยอะแต่ถ้ากมลาแฮร์ริสได้เป็นประธานาธิบดีก็ต้องมีการชำระคดีต่างๆของนายทรัมป์ให้เดินหน้าต่อไปสุดซอยเพื่อไม่ให้ได้ผุดได้เกิด แต่อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมทราบว่าไม่ว่าใครชนะนโยบายไม่เปลี่ยนแปลง การเมืองสหรัฐนั้น พรรคเดโมแครตเป็นฝ่ายเสรีนิยม ส่วนพรรครีพับลิกันเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม แต่ทุกวันนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าทั้งพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันแทบไม่ได้มีความแตกต่างที่ชัดเจนในนโยบายสำคัญ เพราะว่าทั้งสองพรรคยอมรับว่าบารมีสหรัฐถดถอยลงอย่างมาก ทั้งคู่เลยพยายามที่จะทำให้สหรัฐนั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดก็ตามและที่ถนัดที่สุดนะทั้งสองคนคือนโยบายขึ้นภาษีสินค้าขาเข้า สงครามเทคโนโลยีแบ่งข้างแบ่งขั้วซึ่งนายโดนัลด์ทรัมป์ใช้ช่วงที่เป็นประธานาธิบดีสมัยแรก พอไบเดนเข้ามารับช่วงต่อก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยท่านผู้ชมครับ ทั้งทั้งนโยบายตั้งกำแพงภาษีกีดกันการค้าขัดแย้งต่อหลักการค้าเสรีของที่พรรคเดโมแครตถืออยู่ นักวิเคราะห์ทางการเมืองทั่วโลกจึงเห็นตรงกันว่าไม่ว่าใครชนะการเลือกตั้ง นโยบายหลาย ๆ อย่างไม่เปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแต่รูปแบบเท่านั้น โดยเปรียบเทียบเห็นว่านางกมลาแฮร์ริสจะใช้มีดผ่าตัด จัดการแบบเชือดนิ่ม ๆ กับประเทศที่ทำให้สหรัฐเสียผลประโยชน์ ส่วนนายทรัมป์จะใช้ค้อนทุบประเทศคู่แข่งที่เขาบอกว่าเอาเปรียบสหรัฐท่านผู้ชมครับ เรามายอมรับความข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งนะการขับเคลื่อนประเทศสหรัฐไม่ได้ขึ้นอยู่กับประธานาธิบดี แต่ถูกบงการโดยรัฐพันลึกที่เขาเรียกว่า Deep State คือกลุ่มทุนกลุ่มผลประโยชน์อุตสาหกรรมอาวุธอุตสาหกรรมพลังงานล็อบบี้ไปจนถึงเครือข่ายในองค์กรอย่าง CIA FBI รวมทั้งสื่อมวลชนกระแสหลัก ไม่ว่าจะเป็น CNBC CBS CNN New York Times ซึ่งล้วนแล้วแต่ถือหางเลือกสองข้างพรรคการเมืองใหญ่เท่านั้นเอง ไม่ว่าพรรคเดโมแครตหรือริพับลิกันล้วนมียึดนโยบายอเมริกาต้องมาก่อน ทั้งนั้นและนโยบายหลายเรื่องจนไม่มีการเปลี่ยนแปลง สนับสนุนอิสราเอลให้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อไป ต่อต้านจีนบ่อนเซาะรัสเซียและรักษาสถานภาพมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกเอาไว้ด้วยวิธีการต่างๆ สร้างข่าวปลอม การคว่ำบาตรการทำสงคราม ทั้งสงครามอาวุธ และสงครามข้อมูลข่าวสาร การเมืองสหรัฐอาจไม่มีการซื้อเสียงแบบแจกเงินเหมือนกับบางประเทศ แต่ก็มีการใช้เงินอย่างมหาศาล เฉพาะแค่ค่าโฆษณาเดือนเดียวมีค่าใช้จ่ายมากถึง 130 ล้านดอลลาร์ ราวๆเกือบ 5,000 ล้านบาท ยังมีค่าใช้จ่ายอีกมากมาย ซึ่งค่าใช้จ่ายเหล่านี้ระดมทุนมาจากการเมือง แน่นอนเมื่อนักการเมืองอำนาจแล้วก็ต้องใช้นโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนที่สนับสนุนตัวเอง ตัวอย่างชัดๆ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เมื่อพรรคเดโมแครตหรือริพับลิกันต่างมีกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ถือหางหนุนหลังอยู่ยกตัวอย่างเช่นในบิลเกตส์เจ้าของ Microsoft บริจาคเงิน 50 ล้านดอลลาร์ สนับสนุนนางแฮร์ริส โดยหลังจากนางแฮร์ริสเปิดตัวลงรับสมัครเลือกตั้งแทนนายโจไบเดนเธอสามารถระดมทุนได้ถึง 97 ล้านดอลลาร์ ส่วนฝั่งริพับลิกันไม่น้อยหน้า เจ้าของบริษัทเทสลาอีลอน มัสก์ทุ่มเงินสนับสนุนให้กับนายโดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่เมษายนจนถึงตุลาคมด้วยเงินกว่า 120 ล้านเหรียญสหรัฐจน นายโดนัลด์ทรัมป์เคยเอ่ยปากว่าถ้าชนะเลือกตั้งจะแต่งตั้งอีลอน มัสก์เป็นเอกอัครราชทูตในประเทศดีๆสักที่หนึ่งท่านผู้ชมครับสหรัฐที่เคยรับบทบาทเป็นตำรวจโลกแต่ทุกวันนี้สหรัฐกลับไร้น้ำยาจัดการโลกไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครนสงครามอิสราเอลปาเลสไตน์ล้วนแต่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างโจ๋งครึ่มแล้วยังมองไม่เห็นทิศทางที่จะยุติลงได้ไม่มีใครสนใจแผนสันติภาพของสหรัฐเลยอำนาจของสหรัฐถอยลงส่วนหนึ่งเป็นเพราะสหรัฐมีปัญหาในประเทศอย่างหนักหนาสาหัสเพราะเกิดจากระบบทุนนิยมสามัญของตัวเองที่รังแกประชาชนของตัวเองเป็นต้นว่าข้อที่ 1 ความขัดแย้งระหว่างกลุ่มทุนกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานบรรดาทุนอุตสาหกรรมของสหรัฐได้ย้ายการผลิตการลงทุนไปต่างประเทศที่มีต้นทุนถูกกว่าสร้างผลกำไรมากกว่าทำให้ชาวอเมริกาสูญเสียงานเศรษฐกิจเปลี่ยนจากการผลิตการสร้างนวัตกรรมไปเป็นการเก็งกำไรในตลาดทุนนี่เป็นสาเหตุในโดนัลด์ทรัมป์ได้รับความนิยมจากนโยบายกีดกันคนเข้าเมืองตั้งกำแพงภาษีโดยอ้างว่าเพื่อรักษางานให้กับชาวอเมริกันเรื่องที่ 2 ความขัดแย้งทางชนชั้นสหรัฐก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจโลกได้เพราะปัจจัย 2 อย่างคือ 1 เทคโนโลยีและ 2 ทุน เงินดอลลาร์แต่ท่านผู้ชมครับทั้ง2อย่างนี้กลับตกอยู่ในมือชาวอเมริกันแค่ 1% เท่านั้น 1% ท่านผู้ชมครับที่ครอบครองความมั่งคั่งกว่า 60% ของทั้งประเทศบริษัทยักษ์ใหญ่ 7 แห่งในตลาดหุ้นสหรัฐมีมูลค่าทรัพย์สินมากยิ่งกว่างบประมาณของประเทศอเมริกาแต่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่กลับรู้สึกว่าพวกเขาไม่เคยมีชีวิตที่ดีขึ้นมาเลยการสูญเสียสถานะของเงินดอลลาร์ข้อที่ 3 เงินดอลลาร์มีสถานะพิเศษกว่าเงินสกุลอื่นๆคือเป็นเงินที่ใช้ในประเทศสหรัฐและเป็นเงินสกุลสากลด้วยการที่อเมริกาจะรักษาสถานภาพความเป็นเจ้าโลกของเงินดอลลาร์ได้นั้นต้องรักษาความเป็นเจ้าในด้านการทหารการเมืองและการค้าระหว่างประเทศแต่เมื่อเรามีกลุ่มพัฒนากำลังพัฒนา Global South ขั้วโลกทางโลกทางใต้โดยเฉพาะกลุ่ม BRICS มีเศรษฐกิจที่เติบโตแซงหน้าสถานะของเงินดอลลาร์ก็เริ่มเสื่อมทรุดธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดเผชิญความยากลำบากในการกำหนดนโยบายที่ต้องดูแลทั้งเศรษฐกิจในบ้านตัวเองและสถานะเงินดอลลาร์ในโลกด้วยจนกลายเป็นวงจรอุบาทคือเฟดพิมพ์ดอลลาร์ออกมาไม่หยุดจากนั้นเกิดเงินเฟ้อเฟดก็เลยเพิ่มดอกเบี้ยและฟองสบู่เศรษฐกิจแตกท่านผู้ชมครับสหรัฐสร้างหนี้ไม่หยุดหย่อนแต่ไม่มีศักยภาพในการสร้างนวัตกรรมและการแข่งขันเพื่อรักษาสถานภาพความน่าเชื่อถือของตัวเองเอาไว้ได้ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เฟดประกาศแล้วว่าปีนี้กับปีหน้าต้นปีหน้าจะกู้เงินเพิ่มอีก 1.3 ล้านล้านดอลลาร์แปลว่าอะไรแปลว่าพิมพ์แบงค์เพิ่มไงเพราะปัจจุบันนี้อเมริกามีหนี้สาธารณะถึง 36 ล้านล้านดอลลาร์น่าจะใกล้ถึง 37 ล้านล้านดอลลาร์สิ้นปีนี้ซึ่งก็เป็นคำทำนายที่หลายคนได้ทำนายเอาไว้ดอกเบี้ยที่เรามาจ่ายกับหนี้นี้ตกปีละประมาณ1 ล้าน ล้านดอลลาร์กว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่ายิ่งวันค่าใช้จ่ายในการจ่ายดอกเบี้ยนั้นยิ่งสูงขึ้นอเมริกาก็มีทางเลือกต้องพิมพ์แบงค์เพิ่มเมื่อพิมพ์แบงค์เพิ่มแล้วเงินอเมริกาก็เฟ้อเงินเฟ้อก็เกิดขึ้นรัฐบาลก็เลยต้องกำจัดเงินเฟ้อเฟดต้องเพิ่มดอกเบี้ยอีกเป็นวงจรอุบาทที่ไม่สิ้นสุดแต่สหรัฐนี้ถ้าแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ก็ใช้วิธีโยนปัญหาประเทศอื่นเหมือนที่ธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยหลายครั้งจนทำให้เศรษฐกิจของประเทศอื่นปั่นป่วนไปด้วยแต่พอแข่งขันไม่ได้สู้ไม่ได้ก็ตั้งกำแพงภาษีกีดกันสินค้าเข้านำจากจีนก่อสงครามเทคโนโลยีส่งผลให้ชาวอเมริกันเองต้องใช้สินค้าราคาแพงด้วยประเทศไหนไม่ยอมรับค่านิยมและมาตรฐานที่สหรัฐตั้งขึ้นจะถูกคว่ำบาตรแต่วันนี้มีประเทศจำนวนมากนะท่านผู้ชมที่ไม่ยอมก้มหัวให้สหรัฐอีกต่อไปในการประชุมครั้งล่าสุดของกลุ่มบริกส์ที่รัสเซียได้ออกแถลงการร่วมเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรการต่างๆที่บังคับใช้เพียงฝ่ายเดียวซึ่งรวมถึงการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศในการประชุมบริกส์ที่ประเทศรัสเซียนายอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสได้กล่าวถึงการเลือกตั้งสหรัฐไว้อย่างน่าสนใจเขาพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นละครปาหี่ทางการเมืองที่ห่วยแตกและงี่เง่าที่สุดพรรคเดโมแครตและพรรคริพับลิกันทุ่มเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ในการหาเสียงเลือกตั้งแต่กลับไม่มีนโยบายอะไรที่เป็นรูปธรรมเลยนายโดนัลด์ทรัมป์และนางกมลาแฮร์ริสคนหนึ่งพูดจาไม่อยู่กับร่องรอยอีกคนก็กลวงไร้ความสามารถวงเล็บโง่ในการดีเบตทั้งคู่ต่างโจมตีกันเรื่องส่วนบุคคลแทนที่จะเสนอนโยบายของประเทศนายลูคาเชนโกบอกว่าเป็นการเมืองแบบนี้ถ้าอยู่ในหลายๆประเทศจะไม่ได้รับการเลือกตั้งอย่างแน่นอนถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม